เป็นกลุ่มที่ไปไปทำงานที่สถานบันเทิงนะครับที่ครับเป็นความยากลำบากนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับเหนื่อยมากนะครับกว่าจะต้องมาไล่ดูว่าไปไหนบ้างไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับสัมผัสกับใครบ้างนะครับนะฮะการที่คนหนึ่งเข้ามาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานี่ค่าใช้จ่ายที่จะต้องสูญเสียไปเป็นปริมาณสูงนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากนะครับฝากจริงๆนะครับว่านี่คือความรับผิดชอบของเราต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมนะครับต่อประเทศชาติท่านเป็นคนไทยก็จริงนะครับเมื่อเข้าออกไปจาก ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วจะเข้ามาเนี่ยขอนะครับมารายงานตัวให้เข้าอยู่ในระบบนะครับอยู่ในสถานที่กักกัน แค่สิบสี่วันเองนะครับแล้วก็มีอาหารการกินครบหมดทุกอย่างนะครับที่กักกันปั๊บเราก็จะตรวจทันทีเลยถ้าเป็นปั๊บเราก็ส่งท่านรักษาทันทีแต่ถ้าท่านแอบเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปทั่วนะครับฝาก คนไทยทุกท่านแล้วนะครับทุกทุกชุมชนนะครับต้องดูแล้วไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาติแล้วนะครับก็คือคนไทยด้วยกันเองด้วยที่หายไปนานแล้วกลับเข้ามาลองสอดส่องดูหน่อยนะครับว่าถ้ามีข่าวว่าเขาไปทำงานที่ต่างประเทศที่ชายแดนแล้วไม่ได้เข้าสู่ในระบบการกักกันนะครับแล้วก็ออกมาเลยเนี่ยนะครับขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะครับนะฮะเพื่อให้เจ้าหน้าที่จะได้ลงไป ดูแลควบคุมไม่อย่างนั้นท่านอาจจะกลายเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับหรืออาจจะติดก็ได้นะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือวันนี้เราต้องร่วมมือกันนะครับลักลอบเข้ามานะครับผิดกฎหมาย ไม่น้อยกว่าสามฉบับนะครับฉบับแรกคือท่านเข้าเมืองโดย ผิดกฎหมายนะครับสองก็คือพรบโรคติดต่อนะครับ สามคือพระราชกำหนดพรกฉุกเฉินนะครับอันนี้ก็มีการถ้าทำอย่างไรนะครับถ้าเกิดท่านอยู่ต่างประเทศแล้วจะเข้ามาแล้วไม่ผิดกฎหมายดำเนินการตามขั้นตอนครับนะครับเข้ามาที่ด่านนะครับเข้ามาให้ถูกต้องตามที่ด่านรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับนะฮะเข้ามาแบบช่องทางธรรมชาติแบบนี้อีกนะครับแล้วใครผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอให้มารายงานตัวด่วนนะครับอีกนะครับเพื่อที่จะสามารถควบคุมและป้องกันโรคได้แล้วก็เป็นการดูแลตัวท่านเองและญาติพี่น้องนะแต่สิ่งสำคัญนะครับคือความร่วมมือของทุกท่านนะครับที่จะ